สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาทำเมนูมอคค่าเย็นนะครับก็วันนี้จะทำเป็นเมนูมอคค่าเย็นแบบนุ่มๆนะครับ soft ๆปกติแล้วเนี่ยผมชงมอคค่าทั่วไปเนี่ยก็จะใช้สัดส่วนพอๆกันระหว่างน้ำกาแฟแล้วก็ตัวเครื่องปรุงก็คือนมข้นจืดนมข้นหวานแต่วันนี้นมข้นจืดนมข้นหวานเราจะไม่ใช้นะฮะเพราะวันนี้ผมจะใช้เป็นนมสดนะครับผมก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยว ผมจะ steam steam นมก่อนนะครับให้เพื่อให้ละลายผงช็อกโกแลตนะครับเพราะว่าส่วนผสมในวันนี้เราจะมีนมช็อกโกแลตแล้วก็ตัวไซรัปนะครับผม เรา steam แค่ให้มันร้อนนะฮะเพื่อนๆไม่ต้องเป็นโฟม ร้อนก็พออุ่นๆพอที่จะละลายผงช็อกโกแลตนะครับ โอเคนี้พอ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือขึ้นโฟมนิดนึงแล้วแต่ว่าไม่เยอะนะครับผมผมจะใช้ตัว นมตัวนม steam นะครับนม steam ร้อนเนี่ยนะครับก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับผม นี่ผมมีผงช็อกโกแลตครับเป็นผงช็อกโกแลตของ เป็นบอลช็อกโกนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นผงโกโก้ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าความแตกต่างระหว่างช็อกโกแลตกับโกโก้มันก็ต่างกันตรงที่ ช็อกโกแลตมันจะมีความหวานนะฮะส่วนตัวผงโกโก้มันจะไม่มีความหวาน ผมจะใช้ตัวผงช็อกโกแลตนะครับสองช้อนโต๊ะนะฮะ สองช้อนโต๊ะพอดีพอดีเลยนะครับเพื่อนๆอ่า นี่นะ ก็ตัวผงเนี่ยมันจะต้องละลายในน้ำร้อนนะครับ หรือว่านมร้อนก็ได้นะครับผม พอชงเสร็จมันก็จะมีความหวานในเรื่องของช็อกโกแลตนะครับเป็นความหวานของรสชาติช็อกโกแลตแบบนุ่มๆนะฮะไม่ได้หวานมากนะครับ แต่ผมจะเติมหวานเพิ่มอีกสักนิดนึงนะฮะด้วยไซรัป เป็นไซรัปที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว white chocolate ครับผม ประมาณหนึ่งปั๊ม ตัวน้ำช็อกโกแลตเราในนี้ก็จะมีความหวานแล้ว ได้น้ำช็อกโกแลตแล้วครับผมต่อไปเดี๋ยวไปทำ สกัดช็อตกาแฟกัน น้ำกาแฟที่ผมจะใช้คือหกสิบมิลลิลิตรครับผม โอเคครับได้น้ำกาแฟ หกสิบมิลลิลิตร แล้วนะครับก็ วันนี้ผมจะใช้แก้วเสิร์ฟขนาด สิบหก ออนซ์นะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นนมสดพาสเจอไรส์นะครับผม steam ร้อนแล้วก็ชง ละลายผงช็อกโกแลตนะครับแล้วก็เติมไซรัปลงไปหนึ่งปั๊มหรือประมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับผม สัดส่วนวิธีการทำก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำกาแฟดำหรือว่าน้ำเอสเปรสโซ่เรานะครับ เราจะเลือกชงแบบเอา น้ำช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟดำผสมกันหรือว่าชงรวมกันแล้วก็ค่อยเทลงไปในน้ำแข็งก็ได้หรือว่าเราจะ แบ่งให้มันเป็นแบ่งชั้นก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำทีละชั้นดูครับว่ามันจะแบ่งชั้นหรือเปล่า อันนี้ผมเทน้ำช็อกโกแลตลงไปก่อน ลองดูเนาะว่ามันแบ่งชั้นไหม อันนี้จะเป็น น้ำกาแฟดำครับผม น้ำกาแฟดำ หกสิบมิลลิลิตร บางคนอาจจะ อยากจะดื่มสองแบบนะครับก็คือ ดื่มด้านล่างเป็นช็อกโกแลตก่อนแล้วค่อยดื่มกาแฟดำหรือว่าบางคนอาจจะต้องการที่จะดื่มรวมกันเลยก็ได้แล้วแต่นะครับแต่นี้ผมจะ สาธิตให้ดูว่าด้านล่างเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ด้านบนเป็นกาแฟดำนะครับผมส่วนเรื่องท็อปปิ้งฟองนมด้านบนจะจะ top หรือไม่ top ก็แล้วแต่นะครับผมโอเคในเมนูนี้ผมไม่ได้ top แล้วกันนะครับผมใส่เป็นฝายกดื่มธรรมดานะครับผม โอเคก็ เป็นเมนูง่ายๆนะครับผม โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูมอคค่านะครับด้านบนจะเป็นกาแฟดำนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ จะใช้วันนี้แก้วไซส์ที่ใช้เสิร์ฟก็คือจะเป็นแก้วไซส์ขนาด สิบหก ออนซ์นะครับผมก็เป็นแก้วไซส์ที่ชงเมนูกาแฟเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แก้วขนาดอื่นไซส์อื่นก็ลองปรับสูตรปรับส่วนผสมดูนะครับว่าเพิ่มจะลดส่วนผสมยังไงก็ลองดูนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ผมทำไว้เป็นแนวทางนะครับผมก็จะเป็นวิธีการชงเมนูมอคค่าอีกวิธีการหนึ่งนะฮะที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนาะก็ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ